เอาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Bawchannel นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Pixel NFT Online นะครับ เดี๋ยววันเนี้ยผม จะใช้ ID สายฟรีตัวนี้นะครับ จะมาแนะนำทุกคนว่า การฟาร์มหนอนแล้วก็ฟาร์มไก่ฟาร์มแร่เหล็กเนี่ยควรจะใช้ตัวส่วนของ land ไหนดีนะครับ land แรกที่ผมแนะนำเลยก็คือจะเป็น land 4972 นะครับ ตรงนี้จะได้ต้องหนอนทั้งหมด 4 ห้องนะครับ4ห้องครับ แล้วก็มีที่ปลูกผัก 60 ช่องนะครับผม แล้วก็เราสามารถเดินลงไปที่ 4973 ได้นะฮะ 4973 ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ แร่เหล็กอีก 4 ช่องนะครับผม แล้วก็ ที่ทำฟาร์มอีก 60 ช่องนะครับผม แล้วก็ไปในส่วนของอีก land หนึ่งนะครับ จะเป็น 4808 นะครับ 808 ตรงนี้เราจะได้ทั้งหนอนแล้วก็ไก่นะครับทุกคน หนอนแล้วก็ไก่นะครับ ตรงนี้จะได้หนอนทั้งหมด 4 ช่องนะครับ แล้วก็ไก่1เล้านะครับ แล้วก็เราเดินลงไปข้างล่างเป็น 4809 นะ มันอยู่ใกล้กันทุกคน เราฟาร์มง่ายมากเลย ถ้าเราฟาร์มแบบนี้ แล้วก็ตัว 4809 นะครับ ก็จะได้เป็นในส่วนของฟาร์มหนอนเนี่ย 4 ช่องเหมือนกันนะครับ ส่วนไก่ 1 เล้านะครับ ผมกำลังหาเงินมาซื้อให้มันครบทุกเล้าอยู่ตอนเนี้ย แล้วก็ 4807 นะฮะ 4807 ตรงนี้เราจะได้เป็นในส่วนของแร่เหล็ก4 จุดนะครับผม แล้วก็ จะได้เล้าไก่1เล้านะครับ แล้วก็จะได้แปลง 60 ช่องนะครับ โดย ที่ผมได้คำนวณมาแล้วก็แลน2เซตนี้ก็คือดีมากๆเลยครับสำหรับใครที่อยากฟาร์มเหล็กฟาร์มหนอนนะครับ แล้วก็มีฟาร์มไก่ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ การทำเหล็กนะครับผมเดี๋ยวผมจะต้องไปซื้อตัว สว่านอยู่ที่เมืองก่อนนะครับ วิธีการฟาร์มเหล็กแร่เหล็กนะครับ ก็คือกลับมาที่เมืองนะครับไปซื้อตัวสว่านก่อน Energy ก็หมดแล้วนี่หว่า โอเค มาซื้อในส่วนของตัวดิวนะครับผมผมขอซื้อไป 3 ตัวเลยแล้วกันเนาะ 1,500 ใช่ไหมโอเค แล้วเสร็จแล้วก็เราก็ไปกันที่ land ไป land 08ก่อน08ก่อนดีกว่า ไป08เนาะ เพราะ08มันมีตัวแร่เหล็กด้วย Energy พอหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอเค ทีนี้เราก็เอาตัวดิวนะครับ มาใส่ เห็นยังทุกคน แค่นี้ นี่เราก็จะได้เป็นแหล่งฟาร์ม เห็นไหมเราก็ได้ฟาร์มแร่เหล็ก ตรงเนี้ย4จุด รวมทั้งหมดเนี่ยแร่เหล็กเนี่ย ถ้าตาม step ที่ผมใช้ก็คือเราจะได้แร่เหล็กทั้งหมด8จุดนะครับ8จุด 8จุด แล้วก็หนอนรู้สึกว่าหนอน12จุด แล้วก็ไก่3เล้า ในระยะทางที่เราเดินทางแบบใกล้กันมากๆเลย ไม่ไกลมากนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็แปลงปลูก แล้วก็มีทั้งหมดเยอะมากแปลงปลูกเนี่ย60 60มีเป็นร้อยอ่ะ มีเป็นร้อยอ่ะ แล้ววิธีการฟาร์มเหล็กก็ประมาณนี้เนาะ เอาสว่านมาแล้วก็มาใส่ในโรงฟาร์มเหล็กนะทุกคน แล้วเราก็ค่อยมาเก็บทุก1ชั่วโมง มาเก็บ1ชั่วโมงมาเก็บ อันนี้ใน Energy ผมหมดนะ เดี๋ยวว่าจะไปยืนหา Energy ที่บ่อน้ำหน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับในส่วนของการเลือก land ที่จะฟาร์ม แล้วก็ การฟาร์มหนอน ฟาร์มแร่เหล็ก แล้วก็ฟาร์มไก่นะครับผม เราจะได้ 3-4 ตัวเลือกแล้วสำหรับสายฟรีก็ สามารถที่จะฟาร์มพวกนี้แล้วก็เอาไปส่งเป็นออเดอร์ได้นะครับ มันก็จะอยู่ในวงรอบของ1ชั่วโมง เราก็ต้องวิ่ง land ให้ครบ วิ่งครบปุ๊บเราก็จะได้ของเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวขอไปซาวน่าก่อนละกัน ID นี้เนาะ สำหรับใครที่แบบต้องการให้แนะนำส่วนไหนก็สามารถบอกผมมาได้นะฮะ เดี๋ยวจะทำคลิปมาแนะนำเนาะ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับสายฟรีทุกท่านแล้วก็สายเติมทุกท่านนะครับ ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ